ความคิดแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ อกุศลกุศล ดังนั้นอันดับแรกเนี่ยทิ้งความคิดอกุศล ให้ได้เร็วที่สุดไวที่สุด อกุศลเกิดขึ้นพระผู้มีพระภาค อุปมาเปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าของเรา เธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อจะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน หรือเพื่อที่จะดับไฟที่ลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าของเราเสียโดยด่วน หลักเดียวกัน อกุศลเกิดขึ้นต้องรีบละ นะ เหลือกุศลไว้ นะพอละอกุศลได้ชำนาญแล้วก็มาฝึกละกุศลต่อ เพราะกุศลก็ยังเป็นภพ เพราะมีภพจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว ดังนั้นภพเป็นสิ่งที่เราต้องละชาติเป็นสิ่งที่เราต้องละ แต่ความไวของสติเราจะยังไม่ทันในส่วนของการได้มาซึ่งภพ เราก็ละในส่วนของชาติก่อน คือเมื่อจิตผูกกับอารมณ์ไปแล้วเนี่ยคิดไปนานแล้วเนี่ยรีบทิ้ง ให้ไว ใครทิ้งได้ไวดุจกระพริบตาพระองค์ก็ชมว่าเป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ดังนั้นการภาวนานั้น ไม่มีอะไรมาก นะให้เราพยายามเนี่ย ดูจิตของเรา อย่าปล่อยให้จิตของเราเนี่ยเพลินไปกับอารมณ์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ดับไปได้เร็ว เร็วที่สุด นะ ถ้าได้ดุจกระพริบตา พระองค์ก็ชมว่าเธอนั้นมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ